หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นคู่คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปี บ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เดอยากมีเมียขี้เหล่าอ้ายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลูกยามใด อ้ายสิประคอง ได้เมียขี้เหล่าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสีมันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แห่งเดสาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สีได้บ่นอ โอ้ยอีหลาคำแพงเอ้ยอ้ายยังบ่พร้อมอีหลาอ้ายขอมันไว้ก่อนสีได้บ่ หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นคู่คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปี บ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เดอยากมีเมียขี้เหล่าอ้ายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลูกยามใด อ้ายสิประคอง ไได้เมียขี้เหล้าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสี่มันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แห่งเดสาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สีได้บ่นอ
ก็ เป็นเพลงปลอบจิตปลอบใจคุณพ่อพ่อแม่แม่รุ่นคุณแม่หรือรุ่นที่อายุสูงวัยกว่าคุณแม่ ที่ แหม หลายวันเนาะเราลุ้นกันตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเราก็จงลุ้นกันต่อไป แล้วก็ต้องเชื่อมั่นความดีว่า ลุงพล ไม่ได้ทำ คนทำไม่ใช่ลุงพล
ลุงพลครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ปลดปล่อยได้มาร่วมแสดงขอบคุณสำหรับแฟนคลับของลุงพล
อันนี้เป็นการแสดงของแม่จินตนามงคลซึ่งไม่ได้ ถูกกำหนดในงานนี้เลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะมาต้องมาเป็น อินเตอร์เดียมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการแสดงนะครับ ถ้าใครที่จะเอาไปดราม่าก็ต้อง นะครับ พิจารณานิดนึงนะครับนะอันนี้ของแท้
อันนี้คือเป็นการขอบคุณแฟน
แล้วก็รอยยิ้มให้กับ ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะครับที่ คอยให้กำลังใจลุงพลป้าแตนมาก็เป็นการแสดงที่ คุณแม่ตั้งใจนะครับคุณแม่จินตนามงคลท่านตั้งใจอยากให้ ลุงป้ามีรอยยิ้ม ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย นะครับ ก็ในเนื้อเพลงเนี่ย ก็ ชัดเจนอยู่แล้วว่า ให้ยึดมั่นในศีลในธรรม แล้วก็ ถ้า ความสุขมันเกิดจากใจเรานะครับการแสดงออก
ใจ
ก็สื่อให้ถึงเห็นว่า ให้เห็นว่าเราเนี่ย ไม่ต้องเครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับถ้าสิ่งนั้นมันจะผ่านไปโดยที่เราไม่ต้องไปยึดติดอะไรมัน
ชีวิตแสนสั้น
นะครับ ครับ
อย่าปล่อยให้ดวงใจร้างธรรมรม
ครับ
จงอย่าแพ้พลาดไปที่ดวงใจ ร้างธรรมรม
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ